สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ฝึกจิตให้รวมเป็นหนึ่ง โดยปกตินะคะ จิตคนเราที่ยังไม่ได้ฝึกดีแล้ว ย่อมอยู่โดยลำพังไม่เป็น ย่อมอาศัยรูปแห่งวัตถุภายนอกเป็นเครื่องอยู่ หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า จิตที่ ประกอบไปด้วยกิเลสตัณหาเนี่ยนะคะ ย่อมไปยึดเหนี่ยว ในที่ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรูปหรือร่างกายนะคะ แล้วก็ความคิดนะคะ บางทีเนี่ยเราคิดถึง บ้านอย่างเงี้ย ความคิดก็ไปแหละนะคะ ความไปยึดในสัญญา ไปยึดในเรื่องราวในอดีตนะคะ ไปยึดในสิ่งที่เคยได้ยินได้เห็นได้ฟัง นะคะ ได้สัมผัสนะจิตก็ไปยึดในสัญญา หรือไปยึดในความปรุงแต่งนะไปยึดในความปรุงแต่งทำให้มีความฟุ้งซ่านนะคะล่องลอยไปและคิดไปเรื่องต่างๆนานาปรุงไปนะคะ แล้วจะปรุงดีหรือไม่ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจิตก็จะไปยึดในตัวที่เป็นอารมณ์ อารมณ์ที่รับรู้ความรู้สึกก็เรียกว่าวิญญาณนะคะ ดังนั้นนะคะขันธ์ห้าที่พระพุทธองค์ท่านสอนก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์เหล่านี้เนี่ยก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะของจิตที่ยังไม่ได้ฝึก นะคะยังไม่ได้รับการฝึก จิตก็จะไปยึดในส่วนที่เป็นรูป ก็เข้าใจว่าเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรานะคะไปยึดในความรู้สึกสุขทุกข์นะคะก็จะมีความพอใจ ก็มีความไม่พอใจนะคะส่วนใหญ่ก็จะ มีสองอย่างไม่พอใจกับพอใจนะคะก็คือราคะกับ โทสะนะคะแล้วก็จิตก็จะไปยึดในเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ถ้าเกิดจำในสิ่งที่ดีนะคะก็เป็นความพอใจในสิ่งที่เคยเห็นเคยได้ยินเคยได้ฟัง อันนั้นก็คืออรูปราคะนะคะเป็นสิ่งที่อยู่ภายใน แต่เป็นความพอใจจากสิ่งที่อยู่ภายใน เหมือนกับที่บางทีเราอาจจะดู YouTube เราอาจจะดูคลิปที่มันทำให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกน่ะอันนั้นคือจิตก็จะไปยึดอยู่ตรงนั้นอยู่แบบนั้นนะคะอันนั้นก็เรียกว่า สัญญาสังขารและก็วิญญาณนะคะหรือบางทีเนี่ยอยู่ๆจิตนึกไปถึงใครที่เราเคยโกรธเคยโมโหเคยทะเลาะเคยมีอคตินะคะความอาฆาตพยาบาทความโมโหมันก็ รุมร้อนขึ้นมานะคะอันนั้นคือจิตที่ไม่ได้ฝึกนะดังนั้นจิตที่ไม่ได้ฝึกเหล่านี้ก็จะไปเกาะยึดอยู่ตามขันธ์ห้านะคะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยไม่รู้นะคะโดยจิตเนี่ยไม่รู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังเป็นอนัตตา มันมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่มีตัวตนนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนดังนั้นเนี่ย เราพยายามที่จะ นำคำสอนของพระพุทธองค์คืออานาปานสติเนี่ยมาฝึกให้จิตนะ ให้ฝึกให้จิตเรานี่แหละไม่ใช่ฝึกจิตคนอื่นฝึกให้จิตเราเนี่ยมีความรู้เกิดขึ้นมีวิชาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็โดยการที่เราฝึกกำลังสติก่อนนะโดยการที่เราฝึกกำลังสติก่อน เพราะ ต้องมีกำลังสติก่อนนะมีสติแล้วก็สติอยู่กับลมทีนี้ถามว่าจิตจะไปอยู่ตรงไหนก็เอาไว้อยู่ในกายนะอยู่ในกายส่วนที่เป็นลม นะที่เป็นลมหายใจนะทีนี้เนี่ยคนที่ฝึกใหม่ช่วงแรกๆเลยเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ชินกับการที่ ดูลมหายใจนะดังนั้นเนี่ยผู้ฝึกใหม่ก็ต้องใช้ตัวช่วยก็คือใช้คำบริกรรมพุทโธคำบริกรรมพุทโธเนี่ย บริกรรมเฉพาะช่วงเริ่มต้นนะคะช่วงเริ่มต้นที่เรา ฝึกนั่งสมาธิหรือลืมตาทำสมาธินี่แหละนะคะในช่วงเริ่มต้นเพราะคนที่ไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ยจิตที่ไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ยมันจะไม่อยู่กับที่มันจะฟุ้งไปฟุ้งมา มันเหมือนลิงอะนะคะมันจะไม่อยู่กับที่ดังนั้นเราจะต้องใช้ สิ่งที่จะ กำกับให้จิตเนี่ยอยู่กับที่ด้วยการบริกรรมพุทโธนะคะซึ่งพุทธานุภาพของพุทโธเนี่ยมหาศาลอย่างที่น้อยเคยพูดไปในคลิปก่อนนะคะ ทีนี้ในช่วงแรกเนี่ยเมื่อบริกรรมพุทโธไปสักระยะหนึ่งนะคำพุทโธหายไป เราก็ไม่ต้องกลับไปบริกรรมพุทโธใหม่เราก็ดำเนินจิตไปที่ฌาน1ฌาน2ฌาน3ต่อได้เลยนะคะ แล้วการในระหว่างระยะเวลาระหว่างที่เราฝึกจิตเนี่ยที่เราทำความเข้าใจกับธรรมชาติของจิตที่เป็นอยู่ที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ยจนกระทั่งถึง การดำเนินจิตไปถึงฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4เนี่ย บางคนเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิต นะใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะเพราะ 1. ยังไม่มีศรัทธา 2. ยังไม่ตั้งใจ 3. ยังไม่มีความเพียร นะคะยังไม่เกิดปัญญานะคะทีนี้เนี่ย การที่เราจะฝึกจิตของเราให้รวมเป็นหนึ่งได้เนี่ย มันต้องประกอบไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะปัจจัยหลายๆอย่างเช่นการที่จะต้อง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีอยากมีชีวิตที่ดีนะอยากมีชีวิตที่มีความสุขความสงบก่อนนะคะก็ต้องเริ่มต้นนะทุกคนสามารถทำได้หมดทุกคนสามารถทำได้หมดเดี๋ยวน้อยจะบอกว่าทำไมเราจะต้องรวมจิตเป็นหนึ่งนะคะทุกคนสามารถทำได้หมดทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เราฝึกหัดตัวเองเนี่ย บางคนก็จะหลงทางนะคะบางคนก็จะไป สงสัยนะไปหาเหตุผล นะในเรื่องต่างๆทำไมต้องพุทโธ ทำไมต้อง มีอาการโยกเยกทำไมจะต้องมีขนลุก อันนี้คือหลงทาง นะคะมีนิวรณ์เกิดขึ้นไม่ต้องไปค้นหาคำตอบอะไรทั้งสิ้นนะคะขอให้เราอยู่กับลมหายใจ นะอยู่กับลมหายใจที่อยู่ในกายเนี่ยให้ได้นะคะเพราะ เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะรวมจิตเป็นหนึ่งทีนี้การที่เราจะรวมจิตเป็นหนึ่งดำเนินจิตให้รวมเป็นหนึ่งได้เนี่ยก็ต้องเกิดจากการที่เราดูลมหายใจเฝ้าดูลมหายใจทุกวัน มันต้องทำทุกวันมันเหมือนกับเรา รับประทานอาหารนะเหมือนกับเรากินข้าวนี่แหละนะคะเรากินทุกวันทุกวันทุกวันร่างกายเราก็เริ่มแข็งแรงถูกไหมคะถึงแม้ว่าเราจะถ่ายออกเป็นอุจจาระก็ตามแต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับร่างกายทำให้ร่างกายเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นสมาธิก็เช่นกันนะสมาธิก็เหมือนอาหารใจการฝึกสมาธิหรือการดูลมหายใจมันก็เหมือนอาหารใจซึ่งบางทีเนี่ยในขณะที่เราฝึกเนี่ยมันอาจจะหลุดสมาธิไปบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจนะเราฝึกไปมันเผลอออกไปข้างนอกบ้างก็ไม่เป็นไรเราก็กลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะจับที่จุดเดียวคือลมหายใจ นะคะจับที่จุดเดียวคือลมหายใจเราไม่ต้องไปพะวงว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ฌานไหนแล้วเราอยู่ฌานหนึ่งหรือฌานสองหรือฌานสามหรือฌานสี่ไม่ต้องพะวงนะคะไม่ต้องไปนึกถึงขั้นต่างๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องอยากสงบนะไม่ต้องอยากทำได้นะไม่ต้องอะไรเลยนะคะทำแบบเป็นธรรมชาตินะทำแบบเป็นธรรมชาติจิตเนี่ยมันมีธรรมชาติเราใช้ธรรมชาติในการฝึกจิตนะเราต้องใช้ธรรมชาติในการฝึกจิตให้จิตเนี่ยมารวมเป็นหนึ่ง อาการของจิตที่รวมเป็นหนึ่งก็คือการที่เรา อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน อยู่ในความอิ่มเอิบอยู่ในจิตเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในความสงบตั้งมั่นอยู่ในจุดที่ปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจอันนี้เขาเรียกว่าอุเบกขาเวทนาเราพยายามฝึกตัวเรานะคะแต่ละท่านเนี่ยพยายามฝึกจิตให้ ตั้งมั่นอยู่ตรงอุเบกขาเวทนาให้ได้ นะคะพยายามฝึกคือไม่ได้หมายความว่าต้องได้ไม่ใช่นะคะคือในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องวางอารมณ์ที่เป็นกลางๆอารมณ์ที่ไม่มี นะคะเป็นอารมณ์เดียวคืออารมณ์ว่างๆนะคะ ให้อยู่ตรง อุเบกขาเวทนา เราทำอย่างไรก็ได้เราอาจจะดูลมหายใจหรือเราอาจจะบริกรรมพุทโธ นะคะบางคนก็มีหลากหลายสิทธิ์อย่างหลวงพ่อเทียนนะคะท่านก็ใช้กายเคลื่อนไหวนะคะแล้วแต่นะคะวิธีไหนก็ได้ที่จิตรวมเป็นหนึ่งนะที่จิตรวมอยู่ที่อุเบกขาเวทนาจิตตั้งมั่นนะอันนี้แค่เริ่มต้นนะหนทางอีกยาวไกลนะคะ ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาอยู่ตรงกลางอารมณ์ที่ปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจความพอใจคือราคะ นะคะความไม่พอใจคือโทสะ และการรู้เท่าไม่ถึงราคะโทสะรู้ไม่เท่าทันราคะโทสะก็คือความหลง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิต ของคนที่ยังไม่เคยฝึกเลยเนี่ยมันประกอบไปด้วยราคะโทสะโมหะอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะพ้นทุกข์พ้นทุกข์มีหลายระดับพ้นทุกข์ตั้งแต่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้พ้นทุกข์ไปหลังจากความตายหรือพ้นทุกข์ไป ไม่ต้องเกิดอีกนะคะ มันก็จะค่อยๆดำเนินไปนะคะตอนนี้เนี่ยเราเอาจุดที่มันเริ่มต้นก่อนนะก็คือ ให้เราฝึกคุณจะฝึกวิธีไหนก็ได้บางคนเนี่ย มาฝึกแบบหลายมีหลายครูบาอาจารย์แต่จุดสำคัญนะคะก็คือให้จิตตั้งมั่น อยู่บนอุเบกขาเวทนา เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ตรงอุเบกขาเวทนาแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่า ในอารมณ์นั้นเนี่ย มันจะไม่มีความพอใจมันจะไม่มีความไม่พอใจนะมันจะปราศจากมันจะเป็นอารมณ์ว่างๆให้เราทรงอารมณ์แบบนั้นให้ได้หลายๆครั้งนับครั้งไม่ถ้วน นะนับครั้งไม่ถ้วนณตรงจุดที่ จิตเนี่ยปราศจากความพอใจปราศจากความไม่พอใจนั่นหมายถึงการเริ่มต้นนับหนึ่งแหละนะการเริ่มต้นนับหนึ่งนะคะ เมื่อ จิตมีพลังนะคะเวลาที่มีเหตุมากระทบไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตเราตั้งมั่นได้ ไม่หวั่นไหวนะไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่มากระทบนะคะเมื่อมีสิ่งมากระทบเราเห็นอารมณ์นะอารมณ์ไม่เกิด นะคะอารมณ์ไม่เกิด นั่นแสดงว่าจิตเรามีพลัง มากขึ้นนะคะจิตเรามีพลังมากขึ้นให้ จิตเนี้ยตั้งมั่นอยู่แบบนี้หลายหลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วนกี่วันก็ตามนะคะพยายามรักษาจิต อยู่ตรงกลางๆอยู่ตรงอุเบกขาเวทนาเนี่ย นานๆเมื่อเราฝึก สตินะคะฝึกกำลังจิตเนี่ยฝึกสมาธิเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้นานๆนะคะมาอยู่ตรงอุเบกขานานๆเวลาที่เราไปนั่งสมาธิเนี่ยบางทีเราไม่ได้บริกรรมพุทโธเลยเราไม่ได้ดูลมหายใจเลยจิตก็จะ ไปอยู่ตรงนั้นแหละนะคะเขาเรียกว่าภวังค์นะเขาเรียกว่าภวังค์ภวังค์ก็คือภพนะคะ เมื่อจิต ตั้งมั่นอยู่ในภวังค์นะคะมันนานๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดสมาธิเกิดขึ้นเป็นขั้นอุปจารสมาธินะคะเป็นขั้นอุปจารสมาธิหรือฌานสี่นะคะแต่คนที่เข้าฌานสี่ในช่วงแรกนี้นะคะจิตจะดำเนินเองนะจิตจะดำเนินเองมันจะพลิกเข้าไปเองเราจะสังเกตเลยว่ามันจะไม่มีสัญญาเกิดขึ้นในนั้นนะมันจะไม่มีสัญญาเกิดขึ้นในนั้นทำไมเราจะต้องรวมจิตเป็นหนึ่งก็เพราะว่า ถ้าหากว่านักปฏิบัติหลายๆท่านนะคะ เกิดต้องเสียชีวิตก่อน นะเกิดจะต้องเกิดอุบัติเหตุกระทันหันเจ็บป่วยกระทันหันเป็นโรคร้ายแรงนะคะการที่เราฝึกจิตให้รวมเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะ จิตมันจะมีนิสัยนะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นปุ๊บมันจะมารวมเลยนะมีเหตุมากระทบปุ๊บมันจะมารวมอย่างเงี้ยนะคะฝึกจนจิตได้นิสัยในการรวมเป็นหนึ่งเนี่ย เมื่อเวลาที่ ต้องจากไปแบบกระทันหันนะจิตมันจะรวมแล้วมันก็จะไปนะมันจะมาอยู่ตรงที่ลมหายใจเนี่ยมันก็จะคือตอนตายก็ไปกับภวังค์นะตอนเกิดก็มากับภวังค์ตอนตายก็ต้องไปกับภวังค์ก็คือภพนะคะถ้าเราอยู่ใน จุดรวมเป็นหนึ่งในลมหายใจได้เนี่ยบางทีเราข้ามสวรรค์ไปที่พรหม นะคะแล้วก็ไปปฏิบัติต่อที่ชั้นพรหมก็ได้เผลอๆบางคนนะคะก็ขึ้นอริยะได้นะคะแล้วแต่บางคนมี เขาเรียกว่ามีปัจจัยที่สร้างมาเยอะอย่างเช่นรักษาศีลมาพร้อมศีลบริสุทธิ์นะคะให้ทานมาพร้อมแล้วก็ปฏิบัติจิตมาเรื่อยๆนะคะ คือเราอย่าไปกังวลว่าฉันเข้าฌานสี่ยังไม่ได้จะไปได้ยังไงไม่ต้องกังวลอย่าไปคิดนะคะไม่ต้องมีอะไรอยากเป็นไม่ต้องมีอะไรอยากได้นะคะจำแค่ว่าเราจะต้องฝึกจิตให้รวมเป็นหนึ่งให้ได้จนจิตมีนิสัยรวมเป็นหนึ่ง นะคะจนจิตมีนิสัยรวมเป็นหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะเพราะความสงสัยคือนิวรณ์ ความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็นก็คือกิเลส นะคะก็คือกามตัณหา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราฝึกจิตนะคะมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราสามารถมั่นใจได้ว่า จากนี้ไปนะคะเราจะมีชีวิตที่ดี นะเราจะมีชีวิตที่ดีและในขณะที่เราจะตายเนี่ยนะคะมันก็จะไปในทางที่ดีไปในทางที่เป็นสุคตินะคะหรือถ้าเรายังมีเวลาเรายังมีโอกาสอยู่เนี่ย ปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะที่เราฝึกสมาธิเนี่ยก็จะสอนเราให้เราเห็นช่องทางที่จะนำพาจิตนี้พ้นทุกข์ขึ้นสู่อริยะไม่ต้องกลับมาเกิดอีก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจของการฝึกสมาธิในชั้นต้นเนี่ยในขั้นต้นที่เป็นสมถกรรมฐานเนี่ยก็คือการรวมจิตให้เป็นหนึ่งนะการรวมจิตให้เป็นหนึ่ง ให้ได้จนกระทั่ง จิตมีนิสัยรวมเป็นหนึ่ง นะ จิตมีนิสัยรวมเป็นหนึ่งและถ้าหากว่า นักปฏิบัติท่านใดนะสามารถเข้าฌานสี่ได้เนี่ยก็ต้องฝึกต่อฝึกจนกระทั่ง กำหนดเข้าเองได้กำหนดออกได้ กำหนดตั้งอยู่ได้นะคะอันนี้ยังเป็นแค่สมถกรรมฐานนะถ้าใครที่ฝึกจิตตัวเองเข้าถึงฌานสี่ได้อันนั้นจึงเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิ นะจึงเป็นสัมมาสมาธิเพราะในฌานสี่เนี่ย จิตนั้นน่ะจะมีพลังจิตสูงนะคะสามารถกำหนดนะกำหนดดูนะกำหนดให้เป็นวิปัสสนาต่อได้นะคะ เมื่อจิตเป็นวิปัสสนานะคะก็ต้องทำให้บ่อยนะกำหนดภาพขึ้นมากำหนดคนขึ้นมาแล้วก็ พิจารณาจนเกิดความเบื่อหน่ายนะพิจารณาจนเกิดความเบื่อหน่ายนะคะแล้วก็ฝึกมองย้อนกลับเข้ามาในจิตนะจนเห็นเขาเรียกว่าจนเห็นที่ตั้ง ของผู้รู้นะคะเมื่อกำหนดเห็นเนี่ยอันนั้นถึงจะเริ่มต้นนะคะอันนั้นถึงจะเริ่มต้นในการที่จะ พัฒนาจิตเพื่อ ขึ้นสู่อริยะนะคะดังนั้นเนี่ยหนทางนี้อีกยาวไกลแต่เราไม่จำเป็นต้องท้อเราต้องฝึกตัวเอง คนที่ฝึกตัวเองได้น่ะคือมนุษย์ผู้ประเสริฐนะคะ เทวดาก็ฝึกไม่ได้เหมือนเรานะเทวดาก็ฝึกไม่ได้เหมือนเรามีแต่เราเท่านั้นที่ฝึกได้มีนักปฏิบัติใหม่หลายคนนะคะที่ยังติดอยู่ในรูปราคะ และอรูปราคะนะคะ ติดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ออกไม่ได้ นะคะแล้วก็ออกไม่ได้รูปราคะก็คือติดอยู่ในรูปติดอยู่ในความสวยความงามติดอยู่ในสิ่งที่ชอบนะคะแล้วก็อรูปราคะนี่ก็ติดอยู่ในความรู้สึก ที่ปรุงแต่งขึ้นอย่างเช่นอาจจะมีคลิปต่างๆที่เห็นอาจจะนึกภาพของแฟนแล้วก็คิดถึงเขาอาจจะนึกภาพของอาหารที่เราเคยไปรับประทานแล้วก็นึกอยากกินอันนั้นเขาเรียกว่าอารูปราคะนะหรือบางคนเนี่ย ติดใจในรสของกามนะคะก็ไปเปิดคลิปดูเมื่อดูคลิปเสร็จก็เกิดอารมณ์เกิดขึ้นอันนั้นก็เรียกว่าอารูปราคะมีหลายคนที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ยึด นะคะถ้าไม่ได้นี่เป็นทุกข์ ทุรนทุรายนะคะถ้าไม่ได้กินอันเนี้ยทุรนทุรายถ้าไม่ได้เจอหน้านี่คิดถึงจะเป็นจะตายนะคะถ้าไม่ ได้เขาเรียกว่า มีเพศสัมพันธ์กับคนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเหมือนคนหื่นน่ะนะคะมันก็จะระงับอารมณ์ไม่ได้ก็มีเหตุเรื่องของคดีฆ่าข่มขืนมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราฝึกจิตนะถ้าเราตั้งใจ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นผู้ที่ เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐนะคะเราก็ต้องเริ่มต้นเลยเราก็ต้องเริ่มต้นนะคะการขัดเกลาจิตใจเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งใจ นะเริ่มต้นตั้งแต่การตั้งใจในการที่จะฝึกปฏิบัตินะคะดูลมหายใจนะคะลมหายใจเข้าหายใจออก ทำทั้งวันตลอดวันที่เราตื่นอยู่แม้กระทั่งก่อนนอน แล้วก็ก่อนตื่นนอนก็สามารถทำได้ด้วยการดูลมหายใจดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกบางคนอาจจะขี้เกียจนะขี้เกียจก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ทำในระหว่างวันในขณะที่คุณดื่มกาแฟไปซื้อกาแฟไปเติมน้ำมันไปตลาดหรือ นั่งรอใครสักคนเราก็สามารถดูลมหายใจได้ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกคือให้มันเขาเรียกว่าเหมือนกับเรารดน้ำต้นไม้น่ะ รดวันละนิดวันละนิดวันละนิดน่ะ บางวันก็ไม่ได้รดวันพรุ่งนี้ค่อยมารดอย่างเงี้ยนะคะขอให้มีขอให้ทำขอให้มีการกระทำเกิดขึ้นนะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ในตัวเองเนี่ย ก็จะพบว่า ปัญญามันเกิดนะอารมณ์มันลดลงความโลภลดลงนะความโกรธลดลงความหลงลดลงนะคะถ้าไม่ลดเนี่ยแปลว่าปฏิบัติไม่ใช่ ปฏิบัติไม่ถูกนะคะ ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องเนี่ยปัญญามันจะสอนเองเพราะจิตเราเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ที่ลมหายใจ จิตจะมาเกาะอยู่ที่ลมหายใจมายึดอยู่ที่ลมหายใจ จิตจะไม่ไปยึดที่วิญญาณไม่ไปยึดที่อารมณ์ไม่ไปยึดที่ความปรุงแต่งไม่ไปยึดที่สัญญา สัญญาคือความคิด ความจำได้หมายรู้ไม่ไปยึดในความรู้สึกไม่มายึดในร่างกายนะจิตอยู่ตรงนี้เนี่ยจิตจะเกิดปัญญามันก็จะชินอยู่กับตรงกลาง ไม่อยากไปอันนี้ไม่เอาเขาว่ามาก็ไม่โกรธนะคะหรือ ดูไปก็ สนุกก็ปล่อยวางได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฝึกไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในจิตใจเราเนี่ยเราจะรู้นะเราจะรู้เลยว่าเราก็จะใช้ชีวิตแบบง่ายๆธรรมดานะคะเสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่มันใส่ได้นะมันไม่ได้โป๊นะคะอาหารก็กินอะไรก็ได้ง่ายๆนะคะทำชีวิตแบบเป็นปกติธรรมดาง่ายๆนะไม่ไปอิจฉาใครนะคะไม่มีอคติกับใครนะคะไม่อยากไปอวดร่ำอวดรวยไม่อยากไปอวดอะไรต่างๆกับใครนะคะโซเชียลก็จะเล่นน้อยลงนะคะแล้วก็จะเริ่มหลีกหนีจากความวุ่นวายนะคะอยากมี ส่วนที่อยู่แบบสงบนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขนะคะอันนี้คือการที่เราฝึกจิตในขั้นต้นเนี่ยเราก็ต้องเอาตรงนี้ก่อนนะเอาในส่วนที่เราดำเนินชีวิตอยู่นี่อย่างเป็นปกติสุขนะคะการฝึกจิตแบบฆราวาสเนี่ยนะคะ สิ่งที่มันเป็นข้อดีก็คือว่าโอเคนะเราศีลห้าเราได้อยู่บ้านเราได้อยู่กับครอบครัวเราได้ดูแลบ้านช่องได้ดูแลลูกดูแลครอบครัวดูแลสามีศีลเราก็รักษา เราอยากจะสวดมนต์นั่งสมาธิเมื่อไหร่เราก็ทำได้นะคะไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครนะคะแล้วก็บริหารจัดการเองได้ทำงานทำการต่อเองได้อย่างเงี้ยนะคะการที่เราฝึกจิตในขณะที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราก็สามารถเข้าถึงธรรมได้เช่นกันนะคะไม่จำเป็นจะต้อง ไปวัดบางคนทำงานหรือมีลูกอยู่เนี่ยไม่มีเวลาที่จะต้องปลีกตัวเองไปเข้าวัดก็ไม่เป็นไรนะคะทำที่ไหนก็ได้ฝึกสมาธิเนี่ยชุดไหนก็ได้สถานที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ขอให้เรามีลมหายใจเพราะลมหายใจเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทุกๆคนได้อย่างยุติธรรมนะคะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ